ไม่ ลุย
ทำไมเราเหมาทำเรื่องอย่างนี้อ่ะ อยากให้หน่อย
อ่ะเราต้องเข้าข้างหลังนะอ่ะ ต้องเข้าข้างหลังนะ อันนี้นะนี่นะ
เยี่ยมสองหมา
ไม่เอาไม่เอา
คืนไปเลย
อ่ะอ่ะ มาเลย
มองกล้องด้วยสัตว์
กางเกงเลย
ตุ๊กตาตัวนี้ชื่ออะไรเอ่ยชื่ออะไรครับ
พี่วอน
อะไรเนี่ยชเวครับโอ้พ่อมึง1008
เป็นเคเหรอ
อะไรเนี่ยเด็กชายซีวอนไอ้เหี้ยเอ้ยซีวอนโดนเขาอยู่เอาแล้ว มึงอย่านะ มึงเด้าขากูเป็นเรื่องเลยนะเนี่ย ฮัลโหล มึง
เฮ้ย
มองกล้องสิที่รัก
เรียบร้อย
ที่รัก มองกล้องสิ
หนี
มันไม่คุ้นนิ้วอ่ะ
อีหอยสัง
มันยังไม่คุ้นนิ้วอ่ะไม่
ไม่คุ้นกู
เดี๋ยวอีกนะ
หาวแล้ว
หาเพื่อนเลย
อย่าตบหัวมันนะเดี๋ยวมันปวดหัว
มา
เอาเปล่าเอาเปล่าอีกป่ะ
หาเพื่อนเลย
ลุยเปล่า
เยี่ยมสอนมา
ลุย ต่อ ว่าไงไอ้เหี้ยเบื่อแล้วด้วยเสร็จแล้วเมิน ว่าไง ไปไหนละ
นี่
เปิดเสื้อให้ได้เหี้ย มันนิ่งแล้วเว้ยมันนิ่งแล้วบอกกูไม่เอาแล้วกูเสร็จละ